ระเบิดตกรางอาจเสียเวลาหรือถึงสถานีช้าบ้างพอผู้โดยสารเข้าใจตามนั้นรถไฟ รถไฟไทยมีมาแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆพัฒนา ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆพัฒนา เรื่องเสียเวลาเป็นเอกลักษณ์ของรถไฟ
มาแล้วครับขบวน 415 วันนี้ช้า 15 นาทีนะครับ กำลังจะผ่านจุดตัดรถไฟเครื่องกั้นอัตโนมัตินะครับ อีกแล้ว ที่ บ้านดงหลีนะครับ อยู่ตำบลคอกช้าง เอ้ยคอกช้าง นะครับ อยู่อำเภอสะไครนะครับ จังหวัดหนองคาย อยู่ระหว่างเขตหนองคายกับนาพูนะครับ เอ้ย เขตหนองคายกับอุดรนะครับ อยู่ใกล้ๆนาพูนะครับ 415 ตอนนี้ผมคิดว่านาพูมาแล้ว ไม่รู้ถึงนาพูหรือยังครับ กะเวลาไม่ค่อยถูก ตอนนี้ครับก็ ผมก็เดินอยู่แถวๆเนี้ยไม่รู้จะทำอะไร ผมก็ สินทรัพย์รฟทนะครับตอนนี้ ซึ่ง ไม่รู้วันนี้จะพ่วง6คันอีกหรือเปล่านะครับ เมื่อวานก็6คัน 415 418 นี่ ส่วนมากจะพ่วง4คันนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ชอบพ่วง6คันเดี๋ยว สงสัยช่วงปีใหม่รับคน มาละ อ้าว ไม่มีเสียงครับ มาละ เสียงมาก นับดูนะครับว่ากี่คัน ไปแล้วครับขบวน 415 6 คันอีกแล้วครับ รอชมขบวนถัดไปนะครับมาแล้วครับขบวน 418 กำลังจะผ่านจุดตัดรถไฟตำบลค่ายบกหวานนะครับอยู่หนองคายนะครับ 13:09 น.นะครับตาม ไฟออก เดี๋ยวแป๊บ ทำไมไม่หยุดก่อนป้า ปัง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  มาแล้ว พ่วงกลับมา6คันนะครับ ไปแล้วครับขบวน 418 รอชมขบวนถัดไปนะครับตอนเย็นเดี๋ยวกลับไปดูแค่อุดรนะครับแล้วก็พอละ
มาแล้วครับขบวน75
กำลังจะผ่าน สะพานแม่น้ำโขงนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะคลองครับ เป็นสะพานคลองนะครับ ล่าช้า24 นาทีนะครับ กำลังจะผ่านจุดที่ผมถ่ายนี่ 5:22 นะครับ 17:22 น.ตอนนี้ออกอุดรมาแล้วนะครับ ไปแล้วครับขบวน 75พอขอรอโบกมือทักทายนะครับ มันอยู่ฝั่งนั้น